แกะดูไหมอยากรู้เหมือนกัน นะครับด้านหลังล็อกเก็ตเนี่ยเขาจะมีผงแบบนี้ แต่พี่เขาทำแตกหมดเลย มีผงแบบนี้ ฉะนั้นองค์เนี้ย ต้องลุ้นเลยว่ามีผงไหม มีมีมีแล้วพี่โชคดีแล้วมีแล้ว โอ้โห เละหมดเลยหมดเนี่ย ผมให้พี่แสนสองหมื่น อันนี้เขาเป็นมีล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะครับแบบนี้
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้
แต่ด้านหลังเนี่ยดูของเขาสิ เนี่ย นี่คือผงที่อยู่ข้างหลัง อันนี้ต้องลุ้นละมีโอกาสมีละถ้าถ้าองค์นี้มามี นะครับด้านหลังล็อกเก็ตเนี่ยเขาจะมีผงแบบนี้ แต่พี่เขาทำแตกหมดเลย มีผงแบบนี้ ฉะนั้นองค์เนี้ย ต้องลุ้นเลยว่ามีผงไหม ถ้ามีผงขายได้ แต่ถ้ามีผงจบเลย แต่ผมอันไหนที่ผมขายได้แต่ผมแนะนำนะแกะดูไหมอยากรู้เหมือนกัน แกะนะ
มาไกล
นี่มาจากไหนครับ
ลำปาง
ลำปาง
ที่ส่งในไลน์
ลำปางโอ้โห หมดหรือยังครับวันนี้ ผมแงะนี่ให้เนาะ ปึ๊บมีหรือเปล่า มีหรือเปล่าโอ้มี มีมีมีแล้วพี่โชคดีแล้วมีแล้ว โอ้โห เละหมดเลย
ทำไมอันนั้นเขาแกะอันนี้อันนั้นไม่ได้แกะเองแหละ
อันไหนครับอันนี้มันแตกอยู่แล้วนะ
ไม่ใช่มันแต่งมาจากแม่
เขาทำหล่นไม่ทำหล่นหล่นก็แตกแล้วครับ อันนี้เละหมดเลย เละหมดเลย
แตกเหมือนกันเลย
<laughs> เละหมดเลย <laughs> เจ้าของหัวเราะเลยเละหมดเลย ไม่เป็นไรยังได้ตังค์เดี๋ยวผมแนะนำให้แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งพระขายได้นะ มีตรงไหนเอามาเดี๋ยวผมดูให้ว่าไหนปล่อยได้นี่อะไรอ่ะ นี้ปล่อยไม่ได้อ่ะผมดูให้ไม่ได้อันนี้ไม่ใช่ทอง ชุดนี้ไม่มีราคา หมดหรือยังครับ ชุดนี้เก็บก่อนไม่มีราคา
อันนี้ก็ ห้อยเฉยๆ
ใช่ฮะนี่เหมือนกันเนี้ย เละเหมือนกัน
นางเกิน ก็เก็บ
อ่านะครับตรงนี้ ล็อกเก็ตอย่างเงี้ยแทบไม่มีราคาแต่แต่สวยดี นะครับแต่ถ้าแกะออกมาแล้วพังเลยขายไม่ได้เลย หมดเนี่ย ผมให้พี่แสนสองหมื่น นะแตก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 เนี่ย แสนสองหมื่น แต่ส่งตรงนี้ตรงนี้กรอบขายได้พระปล่อยไม่ได้ แยกไว้ให้สองส่วน นี่แตกหมดแล้ว